สวัสดีค่ะ ต่อไปจะสาธิตวิธีเพิ่มโดเมนเข้าไปในบัญชี hosting เพื่อทำหลาย ๆ เว็บในบัญชีเดียวกันค่ะ ก่อนอื่นให้เข้าไปที่ Direct Admin ก่อนค่ะ เมื่อเข้ามาที่ Direct Admin เสร็จแล้วให้คลิกที่ Domain Setup ค่ะ ระบบจะแสดงรายชื่อโดเมนทั้งหมดที่มีค่ะ ถ้าลูกค้าเพิ่งซื้อ hosting ไปใหม่ ๆ ก็จะมีแค่โดเมนเดียวค่ะ ในนี้จะมี 2 คำสั่งให้เลือกคือ change a domain กับ add another domain คำว่า change a domain ก็คือทำเว็บเสร็จแล้ว แต่ว่าไม่พอใจเว็บชื่อนี้ก็ต้องการเปลี่ยนชื่อใหม่ก็โดยการไปจดโดเมนใหม่มา แล้วก็มาทำการ change a domain ค่ะ เช่นสมมุตินะคะดิฉันต้องการเปลี่ยนชื่อโดเมนนี้เป็นชื่อใหม่ โดยเนื้อหาเว็บยังเป็นของเดิมอยู่ก็คลิกติ๊กติ๊กที่ด้านหลังของชื่อโดเมน แล้วก็คลิก change a domain ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลือกเอาโดเมนที่เราต้องการเปลี่ยน สมมติว่าต้องการเปลี่ยน my own domain ก็เป็น my new domain เสร็จแล้วกด change ค่ะ ระบบก็จะบอกว่าเปลี่ยนให้เสร็จแล้วนะ ก็มาดูค่ะ จะเห็นว่าเปลี่ยนเป็น my new domain เสร็จแล้วค่ะ โดยที่เนื้อหายังเป็นของเดิมอยู่ กับอีกคำสั่งหนึ่งก็คือกด domain administration ก่อนค่ะ ก็คือคำสั่ง add another domain add another domain ก็คือเพิ่มโดเมนขึ้นมา เช่น สมมติซื้อลูกค้าซื้อพื้นที่ไปได้ 300 เมก แต่ทำเว็บแรกไปได้อาจจะทำไปแค่ 9 เมกยังเหลืออีก 200 กว่าเมกอย่างนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถไปสั่งซื้อโดเมน แล้วก็มาเพิ่มทำเว็บที่ 2 ที่ 3 ได้ค่ะ ก็คือกด add another domain ค่ะ เสร็จแล้วก็กรอกโดเมนใหม่เข้าไปค่ะ เสร็จแล้วกด create ค่ะ ระบบก็จะบอกว่าเสร็จแล้ว แล้วก็คลิกดูค่ะ เห็นว่าจะมีโดเมนใหม่เพิ่มขึ้นมาค่ะ เมื่อเราต้องการเข้าจัดการโดเมนนี้ เราก็คลิกเข้าไปที่โดเมนใหม่ได้เลยค่ะ ระบบก็จะมีให้จัดการได้เหมือนกันค่ะ โดยบอกว่าขณะนี้ทำงานอยู่ที่โดเมนไหนค่ะ สามารถสร้าง APT สร้าง Database MySQL หรือสร้างอีเมลภายใต้ชื่อโดเมนนี้ได้ค่ะ โดยโครงสร้างข้างในจะเป็นดังนี้ค่ะ public ขีดล่าง html ที่อยู่ข้างนอกมีลูกศรสีแดงเนี่ยแสดงว่าเป็นลิงก์ค่ะ เมื่อกดที่นี่เนี่ยเขาจะลิงก์ไปที่ public ขีดล่างของโดเมนที่เป็น default ค่ะ ถ้าลูกค้าอยากทราบว่าโดเมนไหนเป็น default ก็สามารถกดดูตรงนี้ได้ค่ะ Domain Administration ค่ะ นี่ค่ะ ตัวสีดำเนี่ยแสดงว่าเป็น default ก็คือถ้าเราคลิก public ขีดล่าง html สีแดงนั้นเข้ามาค่ะ ระบบก็จะวิ่งไปที่ public ของโดเมนนี้ เราอยากให้โดเมนไหนเป็น default เราต้องคลิกที่ด้านหลัง คลิกที่ด้านหลังของโดเมนนั้น แล้วก็คลิกคำว่า set as default ค่ะ ระบบก็จะบอกว่าตอนนี้ default ของบัญชีนี้อยู่ที่โดเมนนี้แล้วนะ อะไรแบบนี้ค่ะ พอเรามากดดู เราจะเห็นว่าสีดำเปลี่ยนมาเป็นของอันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ กรณีที่ท่านต้องการเข้าไปจัดการโดเมนอื่น ซึ่งไม่ใช่โดเมนที่เป็น default ก็ให้คลิกที่โฟลเดอร์ชื่อโดเมนเฉยๆค่ะ พอคลิกเข้าไปแล้วระบบจะแตกออกมาว่ามีกี่โดเมนในนี้บ้าง hosttook อะไรก็แล้วแต่ ถ้าลูกค้าต้องการเข้าจัดการโดเมนไหน ลูกค้าก็คลิกเข้าไปที่ชื่อโดเมนนั้น เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ public_html ของอันนั้น แล้วก็สามารถอัปโหลดข้อมูลเข้ามาเก็บไว้ใน public_html ของโดเมนนั้นๆ ได้เลยค่ะ ก็เหมือนกับเวลาที่ลูกค้าดูโครงสร้างโดยใช้FileZilla ค่ะ ถ้าลูกค้าคลิกที่ public_html ที่เห็นตอนแรกข้างนอกเลย ระบบจะลิงก์ไปหาโดเมนที่เป็น default ก็คือ hosttook.com ค่ะ แต่กรณีที่ต้องการอัปเดตเว็บไซต์หรือทำเว็บไซต์ของโดเมนอื่น เมื่อเข้ามาในตัว FileZilla แล้วให้ไปที่โฟลเดอร์ชื่อโดเมนเฉยๆค่ะ พอคลิกเข้าไปก็จะเห็นว่ามีแยกเป็นโดเมนใครโดเมนมันค่ะ สมมติลูกค้าต้องการอัปโหลดข้อมูลขึ้น my new domain ลูกค้าก็คลิกเข้าไปในโดเมนชื่อนี้ แล้วก็ไปที่ public_html ของคนนี้ แล้วก็อัปโหลดข้อมูลที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของลูกค้าขึ้นมาบนนี้ได้เลยค่ะ เวลาลูกค้าพิมพ์ชื่อ mynewdomain.com ก็จะแสดงเว็บไซต์ที่อยู่ภายใต้โฟลเดอร์ public_html ของโดเมนนี้ให้เห็นค่ะ อันนี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการเพิ่มโดเมนสำหรับทำเว็บหลาย ๆ เว็บในบัญชีโฮสติ้งเดียวกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ